ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ มีผมอยู่ นอนเถอะ วันพฤหัสผมไปส่ง
โอเค
หลิน
ราตรีสวัสดิ์นะ หลินอี้หยาง
ตื่นแล้วเหรอ งั้นผมวางนะ คุณนอนต่อ
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันอยากให้คุณ จุ๊บฉันนะ
จุบแล้ว
อาสะใภ้หกผมช่วยหั่นผลไม้ให้นะครับ
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เรียกอาสะใภ้หกไม่เพราะเลย เรียกพี่กัว
เมียอาหกนายเรียกพี่เหรอ
เธอจะโทษฉันก็ไม่ได้นะ ใครให้อาหกเป็นวัวแก่เคี้ยวหญ้าอ่อนล่ะ พี่ว่าไหม
เรียกอะไรนะ ไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ แยกย้าย แค่ไปโทรศัพท์ก็ถูกมุงซะแล้ว ป๊อปขนาดนี้เลย เมื่อเซ็นสัญญากับเมืองตงซินเรา ให้รู้แล้วรู้รอดเลยดีกว่า
คุณจะเซ็นสัญญากับฉันเหรอ ไม่สู้เซ็นเธอดีกว่านะ เพิ่งได้เหรียญทองจาก World Championships บอกตรงๆนะ ฉันชอบเธอจากใจเลยนะ คุณว่าเพิ่งคว้าแชมป์มาก็เก็บเหรียญทองขึ้น มาซ้อมเป็นเพื่อนอยู่ที่นี่ ส่วนฉันที่ได้ที่สอง กลับนั่งอยู่นี่รับลมอุ่นๆของต้นฤดูร้อน ดื่มชาซะงั้น
นักกีฬาที่มีความสามารถแค่ไหน ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะได้ที่หนึ่งทุกครั้งไป ที่สองก็เป็นที่สองของโลกนะ ดีมากแล้ว ซีราน คืนพรุ่งนี้ที่โรงอาหารมีงานฉลอง จัดให้แชมป์ World Championships
ช่างเถอะนะฉันไม่ใช่คนของเมืองตงซิน คุณทำแบบนี้มันผิดระเบียบ
มาให้ตรงเวลา
ขอบคุณ
เกรงใจไปแล้ว วันนี้ผมตื่นเช้ามาก็รีดเสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กไว้เลย ยังอุตส่าห์ทำผมด้วย คุณอาคุณนา น่าจะพอใจในตัวผมมากนะ
ถ้าพ่อแม่ฉันดูที่หน้าเหมือนกันก็ดีนะสิ เหมือนกับฉันผ่านด่านทันทีแน่
เศร้าใจจัง ผมมีดีแค่หน้าตาเองเหรอเนี่ย
คุณมีข้อดีนับไม่ถ้วน ไม่งั้นก็ไม่มีทางให้คุณเข้าบ้านฉันหรอก
สวัสดีค่ะอาหก
อาหก
นี่คือตึกหอพัก ผู้ชายอยู่ชั้นสอง ผู้หญิงอยู่ชั้นสาม
อ๋อ อาหกคะ
อาหก
สวัสดี เช้านี้ตื่นเช้าไป ยังไม่ทันได้เปิดหน้าต่างเลย
รู้สึกว่าที่ที่คุณอยู่เนี่ย หน้าตาพอๆกันหมดเลย
คิดถึงผมไหม
คิดถึงสิ ฉัน จะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง
อืม
เออ ที่จริงเริ่มแรกเลยพ่อฉันไม่ได้อยากพบคุณ แต่เขาไม่กล้าพูดตรงๆ กลัวยายฉันจะไม่พอใจ อืม เขาก็เลยบอกว่าเราสองคนเพิ่งคบกัน อืม ยังเร็วอยู่ ไม่ต้องรีบพามาที่บ้าน
ผ่านยากทุกด่านเลย
แต่ว่าต่อมาอาทิตย์ที่ฉันแข่งอยู่พ่อฉันก็โทรหาฉัน อืม อยู่ๆเขาก็พูดถึงคุณ ฉันไม่ได้พูดถึงคุณกับเขาเลยนะ เขาเป็นคนพูดขึ้นมาเองว่ารู้ถึงความยากในการพัฒนากีฬาที่ไม่เป็นที่นิยม บอกว่าคนที่ได้รับผลตอบแทนหลังประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแล้วก็มีน้อยมากๆ แต่คุณทำได้แล้ว เขาเลยชมคุณว่า เสี่ยวหลินคนนี้นี่ไม่เลวเลย ไม่เลวจริงๆ เด็กๆของเมืองตงซินมีบุญแล้ว
ดูท่าด่านนี้ผ่านแล้ว
อืม เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าคุณจะเข้าไปเมื่อไหร่ เขาจะได้คุยกับคุณสักหน่อยนะ
ยังดีที่คุณบอกผม เดี๋ยวระหว่างทาง ผมต้องคิดให้ดีๆ ว่าจะคุยอะไรกับคุณอา
อืม เออ ฉันยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรล่ะ
อืม ก็คือ อืมฉัน อืม ไอ้นั่นน่ะ มาช้า ช้าไป อาทิตย์หนึ่งแล้ว อืมคือว่า หลังแข่งที่สัญญางเสร็จทุกคน ใครๆก็คุยกันเรื่องงานกีฬาในร่มอย่างตื่นเต้น ในหัวฉันมันมีแต่เรื่องนี้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ มีผมอยู่ มีผมอยู่